กลับมาที่เรื่องของการท่องเที่ยวของเขาใหญ่ค่ะสถานการณ์การท่องเที่ยวในปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
คือถ้าบอกแล้วจะตกใจ
ค่ะ
ไม่มีแผ่วเลย คนไม่เชื่อเนาะคืออย่างนี้ค่ะจังหวัดนครราชสีมาเรามี32อำเภออำเภอที่เป็นจุดยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวก็คืออำเภอปากช่อง
อืม ค่ะ
วังน้ำเขียวเพื่อนบ้านเรานะคะอำเภอเมืองด่านเกวียนพิมายนะคะแล้วก็ตอนนี้กำลังจะไล่ไปที่ทางสีคิ้ว โดยอีกหมวกหนึ่งพี่เป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดนครราชสีมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราร่วมกันทำแผนยุทธศาสตร์เมือง
ค่ะ
ซึ่ง ประกอบกับวัตถุประสงค์เขาเรียกอะไรพื้นฐาน infrastructure ของเราเนี่ยเป็นเมืองอาหารดีอากาศดี
อืม
ทำให้อารมณ์ดีและเรามีความเป็น
ค่ะ
food bank ธนาคารความมั่นคงทางด้านอาหารเกษตรอินทรีย์ เราเลยเป็นที่ที่คนมาใช้ชีวิต ใช้กินใช้เที่ยว คือแล้วเดี๋ยวนี้การท่องเที่ยวยุคใหม่อะค่ะคนจะ ใช้เวลาอยู่ณที่ที่หนึ่งนานขึ้น จะไม่ค่อยฮอปไม่ค่อยปึ๊กปึ๊กปึ๊กอย่างนี้ไม่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือเหตุผลที่ว่าพูลวิลล่าของที่เนี่ยเลยขายดี
ค่ะ
คือเรามีพูลวิลล่าประมาณ200กว่าบวกๆแล้วราคาพูลวิลล่าก็ไม่น้อย
ค่ะ
แล้วก็ช่วงที่ผ่านมานักท่องเที่ยวก็นิยมแคมปิ้ง
อืม
ใช่ไหมคะแล้วบวกกับ การตัดสินใจในการจองที่ไม่ตัดสินใจนาน
ค่ะ
ใช้ไม่เกิน24ชั่วโมงนี้ตอนแรกแบบ ไอการอัตราการจองอาจจะยังแบบบางโรงแรมเล็กๆอาจจะอยู่ที่ 20-30 แต่บางที่เสาร์อาทิตย์เต็มขึ้นมาเฉยเลยไม่ต้องจองล่วงหน้า
อืม ค่ะ
มีอยู่ช่วงหนึ่งคนจะรู้สึกแบบนั้นคนจะเป็นแบบนั้น
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่ยัง
ค่ะ
โอเคแหละอาจจะมีกระทบตอนที่รัฐบาลสั่งปิดห้ามนั่งในร้าน
ค่ะ
หรือห้าม งดขายแอลกอฮอล์บ้างแต่ก็อย่างร้านพี่อาจจะไม่ได้กระทบมากแต่ร้านที่เป็นข้าวต้มรอบดึกและร้านที่ขายแอลกอฮอล์อันนั้นกระทบนะคะ
ค่ะ
อันนั้นกระทบมากหรือตอนนั้นไกด์เดินป่ากระทบมาก แต่ว่าอุทยานแห่งชาติไม่ได้ปิดนะคะแต่อาจจะไม่ได้ให้พักข้างบน
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยที่ผ่านๆกันมาได้เนี่ยส่วนหนึ่งเป็นเพราะต้องยกความดีให้กับเขาใหญ่เลยค่ะ
อืม
ธรรมชาตินี่แหละที่ช่วยเราไว้
ธรรมชาติที่มี ค่ะ
ค่ะ
แน่นอนที่สุดค่ะสถานการณ์โควิดกระทบทุกคน แต่เรามีการปรับตัวต่อสถานการณ์เหล่านี้อย่างไรคะให้สามารถอยู่รอดได้
ถ้าสำหรับเขาใหญ่เนาะพี่คิดว่าอันที่สำคัญมากๆคือ
ค่ะ
เราสื่อสารกันอย่างชัดเจนอย่างสมมติพี่อยู่ในกลุ่มไลน์ของหน่วยงานราชการต่างๆเนี่ยอะไรที่เราได้ข้อมูลจากผู้ว่าจากจังหวัดจากประเทศจากสื่อมวลชนนู้นนี่นั่นมา เราจะรีบแจ้งลงไปในกลุ่มของผู้ประกอบการ
ค่ะ
แล้วถ้าเรามีจังหวะโอกาสอะไรเราก็จะจัดอบรม up skill re skill จะออนไลน์ on site เขาให้จัดได้น้อยขนาดไหนเราก็จัด
ค่ะ
ไม่จัดใหญ่ไม่ได้ก็จัดเล็ก อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพี่ว่าการสื่อสารที่ชัดเจน ถึงข้อให้เขาได้เข้าใจข้อมูลเพื่อนำข้อมูลนั้นไปปรับตัว ไปแก้ไขสถานการณ์ถ้าน้องโอปอจำได้มีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงโควิดระบาดช่วงแรกๆอ่ะที่มันจะมีแบบสมมติว่าถ้าเซเลบริตี้หรือดารามาเช็คอินร้านไหนอ่ะแล้วกลับไปติดโควิดอ่ะเขาก็จะขึ้น
อ๋อใช่ไทม์ไลน์
ว่าเขาไปนู่นนี่นั่นมา
ค่ะ
มันก็มีแบบบางทีตัวเจ้าของร้านเองหรือร้านเรายังไม่รู้เลยว่าอันนี้
ค่ะ
พอแบบเราก็เพื่อนเยอะนะแคปมาบอกเราปั๊บปั๊บเราก็โทรบอกเราให้พี่พี่ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด คือทุกคนก็ต้องไวหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะคือสุดท้ายแล้วการสื่อสารข้อมูลที่ชัดเจนตั้งแต่
อืม
ลงมาตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดจนถึงระดับที่ต้องปฏิบัติการระดับชาวบ้านเนี่ยให้เขาได้เข้าใจเถอะ
ค่ะ
อันนี้พี่ว่าตรงนี้สำคัญมากโดยเฉพาะในหน้าที่สมาคมที่เราอาจจะไม่ได้แบบ
อืม
สามารถจัดงานยิ่งใหญ่อะไรได้แต่ว่าการให้ข้อมูล เข้าถึงข้อมูลที่ถูกต้อง
เป็นสิ่งสำคัญ
ใช่
และการร่วมไม้ร่วมมือกัน
อันนี้แน่นอน
ของคนในชุมชนหรือผู้ประกอบการ
ใช่ ค่ะ
ร้านอาหารหรือโรงแรมร่วมกันเรามีวิถีทางอย่างไรคะที่เราจะเดินหน้าไปด้วยกันในการฝ่าฟันสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนั้น
คือไม่อยากจะโม้เลยว่าช่วงปีที่แล้วที่มีการจัดฉีดวัคซีนแทบจะอาทิตย์ละ3ครั้งเนี่ย
ค่ะ
เราชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารร่วมกับสมาคมการท่องเที่ยวเนี่ยเราระดมอาหารกล่องและเครื่องดื่มสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ที่มาทำหน้าที่ฉีดวัคซีนและคนที่มานะคะ ถ้านับนะ ประมาณ50กว่าครั้งอะค่ะ
ค่ะ
แล้วครั้งหนึ่ง500กว่ากล่อง
คือเราจัดการกัน
ถูก
บริหารเองทุกอย่าง
คือแบบเหมือนเราจะมีลายกลุ่มใช่ไหมคะแล้วก็บอกว่าอะสมมตินะคะร้านครัวบินหลา50กล่อง ไล่มาเลยว่าเนี่ยอาทิตย์นี้ฉีดวัคซีน3เรียกว่าบุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลและคนมาทำงานอะใจชื้นหรือแม้แต่อสมที่รพสตต่างๆเราก็หรือเขาขาดอะไรถ้าเรารู้เราก็เนี่ยตอนมีอยู่ช่วงหนึ่งต้องการเครื่องวัดออกซิเจน
ค่ะ ค่ะ
ยาเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนหนึ่งด้วยความโชคดี Food for Fighter เราก็ได้มาใช่ไหมคะเราก็กระจายกระจายแล้วเราก็ดูว่าตรงไหนเดือดร้อนแล้วก็ช่วยค่ะ
และผลตอบรับจากประชาชนในชุมชนเป็นอย่างไรบ้างคะ
พี่ว่าดีนะอย่างน้อยก็ไม่ว่าเขาจะรู้หรือไม่รู้ว่ามาจากไหนอ่ะแต่อย่างน้อยก็รอดกันมาได้เนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วพี่มีการมองทิศทางในการเติบโตของธุรกิจการท่องเที่ยวในเขาใหญ่ในอนาคตหลังจากนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
โอ้เป็นคำถามที่ ตรงใจมากๆค่ะคือพี่ว่ามันโตขึ้นมาก ในช่วงโควิดนี่แหละ
ค่ะ
ที่เราทำได้เห็นว่ามีคนกรุงเทพหรือจาก ที่ต้องการมามี second home ที่นี่มากขึ้นบ้านหลังที่2มากขึ้นที่ดินแปลงเล็กๆขายง่ายขึ้นประกอบกับ
ค่ะ อืม
ที่ดินแปลงใหญ่ที่จะมีนักพัฒนามาก็มี ดังนั้นเนี่ยอำเภอปากช่องก็แล้วกันเนาะมันจะกลายเป็นเมืองทางด้าน wellness hub
อืม
เพื่อสุขภาพ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราทำเรื่องเกษตรอินทรีย์สำเร็จไม่มีเคมีหรือลดการใช้สารเคมีในพื้นที่ได้ เท่ากับว่าคุณมาแล้วคุณมั่นใจปลอดภัยในการกินอาหาร การใช้ชีวิตหรือคุณสร้างเครือข่ายร้านอาหารเล็กๆ ใหญ่ๆ ทั้งหลายที่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากชุมชน
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ หรือเนี่ยเราใช้ไข่ไก่อารมณ์ดี ไข่ที่ไร้กรงอย่างเงี้ยคือหรือเรามีโรงพยาบาลที่อยู่ไม่ไกล ปัจจัยต่างๆ เหล่านี้มันช่วยสร้างเศรษฐกิจ BCG ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ตอบรับ Ecosystem
อืม
แต่สิ่งสำคัญคือต้องรักษาเขาใหญ่เอาไว้
อื
ไม่ให้สุ่มเสี่ยงต่อความอ่อนไหวทางด้านการถูกทำลายทางทรัพยากรธรรมชาติ
ม เพราะว่าเมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามายิ่งขึ้นความเจริญก็เข้ามายิ่งขึ้น
พี่ว่า
พี่เต้มีความกลัวไหมคะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลง
พี่ กังวลดีกว่า พี่ไม่ได้กลัวมากแต่พี่กังวลเรื่องขยะ
ค่ะ อืม
การจัดการขยะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องต้นน้ำคือเขาใหญ่นี่คือต้นน้ำลำตะคองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย รวมกับการที่ จะบอกว่าไงดี เป็นห่วงเรื่องพื้นที่สีเขียวด้วย
ค่ะ
แต่ว่า คิดว่าเขาใหญ่เราอาจจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการบุกรุกป่า แล้ว เพราะว่ามันชัดเจนแนวเขต
ค่ะ
แต่เรื่องสัตว์ป่าข้างบนก็เป็นห่วง รวมถึงเพราะว่าเรายังมีประเด็นเรื่องที่
อืม
ช้างเชิงสัตว์อะไรลงมาหาอาหารใช่ใช่แล้วก็ไม่อยากให้เกิดเหตุเหมือนจังหวัดอื่น
เดินทางลงมาใช่ไหม
ๆ ที่แบบช้างทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเดี๋ยวจะ ไม่มีความเป็น friendly กันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นห่วงอยู่
ค่ะ อย่างที่พี่เต้บอกว่าพยายามที่จะพัฒนาให้เขาใหญ่เนี่ยเป็น wellness destination เรามีการเตรียมความพร้อม up skill ทักษะของคนในนี้อย่างไรคะ
คืออันนี้ต้องเรียนน้องโอปอว่าประเด็นนี้เนี่ยเป็นแผนยุทธศาสตร์ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ค่ะ
ใหญ่แล้วโคราชเป็นหนึ่งในจังหวัดนั้น ที่ทำแผนร่วมแผนยุทธศาสตร์ของการทำให้เป็นพื้นที่ wellness เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยมีเรื่องที่ต้องทำเยอะมาก มันอาจจะไม่ได้หมายถึงแค่สปานี่เป็น sub เป็นตัวย่อยเนาะแต่มันหมายถึงมีองค์ประกอบจาก1ถึง100เลย
ค่ะ
และรวมถึงสถานประกอบการหรือโรงแรมที่อาจจะต้องการปรับตัว บางทีเขาอาจจะต้องการปรับให้เป็น wellness ด้วย
ค่ะ
มีเรื่องทุนเข้ามาเกี่ยวข้องบุคลากร
อืมค่ะ
ตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องขาดแคลนบุคลากร
อ๋อทางด้านไหนคะพี่เต้คะ
ด้านการบริการนี่แหละทั้งร้านอาหารและโรงแรม
อ๋อ เพราะอะไรคะพี่เต้
อันนี้พี่ก็คิดไม่ออกโควิดอ่ะบางทีมันอาจจะถูกลดลงไปมาก แล้วก็หายกันไปยังไม่กลับมา
อืม
ก็ไม่รู้ทำไมนะอันนี้ยังคิดไม่ออกไม่รู้ที่อื่นเป็นหรือเปล่า
ค่ะ ก็เป็นบ้างค่ะที่กรุงเทพก็ยังเป็นก็คือแรงงานคนไทยน้อยอาจจะเป็นแรงงานต่างด้าว
ใช่ ใช่
ค่ะ
ก็เลยทำให้บางทีแบบเราไปได้รับการบริการช้าบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็อยากให้นักท่องเที่ยวเข้าใจค่ะ
ค่ะ แล้วมองอนาคตของเขาใหญ่พี่เต้อยากให้เป็นอย่างไรคะ
ก็แน่นอนนะเขาใหญ่ยังไงก็ต้องอยู่นะไม่ว่าใครจะมาใครจะไปเนาะเพราะว่าเพื่อลูกหลานของเรานะคะแล้วก็เขาใหญ่เป็นมรดกโลกไม่ใช่แค่มรดกของเรา
ถูกต้องเลย ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้สำคัญมากๆค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อยากให้เห็นว่า เศรษฐกิจที่อยู่ได้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีเพราะเรามีทรัพยากรธรรมชาติที่ดี
ค่ะ
อุดมสมบูรณ์
ซึ่งปอเห็นเสน่ห์ของเขาใหญ่ไม่เพียงแต่เป็นแหล่งท่องเที่ยวมี Ecosystem ระบบนิเวศที่มีความสมบูรณ์ยังมีการท่องเที่ยวเชิงเกษตรซึ่งถือว่าเป็นมรดกในพื้นดินของเขาใหญ่ด้วยใช่ไหมคะพี่เต้อยากให้พี่เต้เล่าตรงนี้ให้คุณผู้ชมได้ฟังหน่อย
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ที่นี่เรามีสวนผักปากช่องเรามีฟาร์มโชคชัยมีแดรี่โฮม มีสวนทุเรียนมีสวนน้อยหนาสวนแก้วมังกรไร่องุ่น
ครบ
สวนผักคือครบมากไม่รู้จะครบไปถึงไหนมีเยอะจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
การท่องเที่ยวเชิงเกษตรก็เป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์สำคัญของเมือง
อืม
นะคะที่แล้วมันเชื่อมโยงกับเรื่อง wellness อยู่แล้วเพราะ
ค่ะ
อาหารต้องดีปลอดภัยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเพราะพี่เต้บอกว่าเขาใหญ่หรือนครราชสีมาเป็นแหล่งผลิตอาหารโลกอยู่แล้วและในตอนนี้เกิดวิกฤตการณ์เรื่องการขาดแคลนอาหารโลก
ใช่ใช่ใช่
มีปัจจัยภายนอกมากมายพี่เต้กังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมคะ
ถ้าอยู่เขาใหญ่เฉยๆเนี่ยไม่รู้สึกกังวลเลยเพราะว่าเรารู้สึกตัวเองอุดมสมบูรณ์มากเราเดินเข้าไปเราเจอกล้วยเรา
ค่ะ
มีผักสมุนไพรเยอะแยะไปหมดค่ะ
ค่ะ
เนี่ยไหมเราอยู่ใต้ต้นขนุนอย่างเงี้ยคือถ้าพูดแบบคนเห็นแก่ตัวก็เราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากเนาะแต่แน่นอนเราก็เห็นว่าข้าวของแพงขึ้น
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ในแง่ว่า ข้าวเราก็มีนะเราปลูกข้าวด้วย
อ๋อมีปลูกข้าวที่เขาใหญ่ด้วย
อ้าวที่นี่มีมาที่ต้องบอกว่าอะไรคะในอำเภอปากช่องมี
ค่ะ
แล้วอำเภอใกล้เคียงคือโคราชมัน
อ๋อใช่
มีครบจบที่นี่
ค่ะมันมีทุกอย่างค่ะถือว่าเป็นแหล่งผลิตอาหารจริงๆค่ะ
มีทุกอย่าง พี่ว่าสำคัญข้าวโพดเราก็ดีข้าวโพดไร่สุวรรณเห็นไหม
ค่ะมีครบทุกอย่างเคยไปมาแล้ว
ครบครบ ครบ
นักพัฒนาอย่างพี่เต้อย่างเงี้ยค่ะ <laughs> มีนิยาม
ไม่ใช่พัฒนาเลยไม่ได้พัฒนาเลยเลยเดี๋ยว
มีนิยามในการทำงาน
รู้สึกอาย
ในการใช้ชีวิต ให้เป็นแบบอย่างกับคนอื่นอย่างไรบ้างคะ
โอ้ยไม่กล้าไม่กล้าจริงๆพี่เป็นคนขี้เกียจมากนะคือ
แต่พี่เต้ทำโครงการอะไรมากมายในการช่วยเหลือและแบ่งปัน
มันอย่างนี้ พอเรารู้สึกว่าเรา ชีวิตเราสั้นอ่ะ เราก็มุ่งมั่นที่อยากจะ ใช้ชีวิตที่มีคุณค่าและเป็นประโยชน์ต่อตนเองครอบครัวและสังคม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใน ทุกๆลมหายใจที่เรายังมีชีวิตอยู่ได้เนี่ย ก็ไม่ควรจะให้มันหายใจรดทิ้งไปเฉยๆ
อืม
ก็ควรจะต้องเป็นคนคิดดีทำดีไปเรื่อยๆแต่แน่นอนมันไม่ได้ถูกใจใครไปซะทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
แต่ก็ เชื่อว่าเราอะไรอะมีกระบวนการคิดที่น่าจะตกผลึกแล้วก็ทำไปเรื่อยๆได้ค่ะ
ค่ะ ในบทบาทที่พี่เต้เป็นนายกสมาคมการท่องเที่ยวและอาจจะมีอุปสรรคปัญหามาบ้างเคยรู้สึกแบบโอ๊ยท้อแท้เหลือเกินเหนื่อยเหลือเกิน <chuckles> เคยมีบ้างไหมคะ
<laughs> คือ
<chuckles>
น้องโอปอปกติพี่เป็นคนเที่ยวนะคะคือต้องบอกนะโควิดนี่มันทำให้ชีวิตพี่เปลี่ยนไปเลยนะ
ต่อด้วยค่ะพี่เต้ <laughs>
พี่ ปกตินะพี่เที่ยวพี่เดินทางทุกเดือนเลยค่ะไม่ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศ ตั้งแต่พี่ลาออกจากงานอะเนาะหมายถึงว่างานประจำพี่ ตั้งแต่พอมาโควิด2 ปีกว่าเนี่ยไม่ได้ไปไหนเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
นอกจากไปกรุงเทพเพื่อทำงานโปรเจกต์
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเป็นซะอย่างนั้นเนี่ย ตอนนี้มันชัก อยู่บนสายพานของการทำงานนะมันกลับมาทำงานหนักอีกแล้ว
ค่ะ
ค่อนข้างรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปเยอะค่ะ
ค่ะพี่เต้คิดยังไงคะกับคำว่าคนตัวเล็กอย่างพวกเราอะแต่สามารถเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ในการขับเคลื่อนสังคมให้มีความเติบโตได้อย่างยั่งยืนในอนาคตค่ะ
โอ้แบบ เป็นคำถามที่แบบไอ้นี่ว่าคือจะบอกว่าไง พี่เป็นคนเชื่อมั่นในพลังคนตัวเล็ก
ค่ะ
พี่ว่าโลกมันไม่ได้มันต้องมีความ มันเต็มไปด้วยความหลากหลาย
ค่ะ
เหมือนในป่าอย่างเงี้ยค่ะมีทั้งไม้ใหญ่ไม้เล็กอะไรเต็มไปหมดเลยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรก็ตามที่พอมันใหญ่อย่างเดียวอ่ะพี่ว่ามันอยู่ไม่ได้หรอก เล็กอย่างเดียวก็อยู่ไม่ได้
ค่ะ
มันต้องไปด้วยกันอ่ะ
อืม
แต่ มันอยู่ที่เราเชื่อมันหรือเปล่า
อืม
พี่ถึงพูดว่า ถ้าเราเชื่อว่าเราเป็น change agent อ่ะคุณยังไม่ต้องเปลี่ยนใครแต่คุณต้องเปลี่ยนตัวเอง
ค่ะ
ทีนี้การเปลี่ยนตัวเองที่ดีที่สุด ก็คือทำในสิ่งที่คุณเชื่อ เพราะฉะนั้นพอถ้าคุณทำในสิ่งที่คุณเชื่อได้แล้ว แล้วคนอื่นเชื่อตามคุณ เขาก็อาจจะไป apply ไปทำในสิ่งที่เขาเชื่อ เท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ
ไม่พี่ว่าไม่มีอะไรซับซ้อนเรื่องนี้
แล้วเวลาพี่เต้เกิดปัญหาเนี่ยสิ่งแรกที่พี่เต้จะรับมือเนี่ยพี่เต้จะใช้วิธีอะไร
ตั้งสติ
ตั้งสติ <chuckles>
<laughs> ตั้งสติก่อนสตาร์ทคือเกิดปัญหาขึ้นมาพี่จะคิดวิเคราะห์แยกแยะก่อนนะพี่จะมองก่อนว่าเอ๊ะมันเรื่องอะไร แก้ตรงไหนจับประเด็นน่ะสไตล์นักกฎหมายอ่ะมันต้องมองก่อนน่ะ
ค่ะ มองภาพใหญ่
คือต้องมีเหตุผลก่อน
ค่ะ
วิเคราะห์ให้ออกแก้เกาให้ถูกที่คันคนบางคนมันเสียเวลาไปกับการวนนะโอปอ
วนลูปไปเรื่อยๆเหมือนมาหาทางออกไม่เจอสักที
ถูก ซึ่งน่าเห็นใจนะคะแต่ว่าถ้าเราตั้งสติได้แล้วค่อยๆวิเคราะห์มันออกมาบางทีมันอาจจะแก้ที่ตัวเราเราแก้เขาไม่ได้แก้ที่เรา อะไรอย่างเงี้ยมันต้องมองอ่ะ
แล้วสำหรับในตอนนี้บางคนอาจจะรู้สึกท้อแท้จังเลยสิ้นหวังพี่เต้จะมีแนวความคิดให้กำลังใจพวกเขาอย่างไรดีคะ
ถ้าท้อแท้สิ้นหวังเหรอพี่ว่าออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ก่อนนะคะแล้วก็ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจพี่ว่า
อืม
ชีวิตคุณทำสิ่งที่ดีๆได้
ค่ะ
คือคนบางคนเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางมากเกินไป เราก็เลยถ้าไม่นับว่าเราอาจจะมีปัญหาทางด้านฮอร์โมนอะไรในร่างกายนะอันนั้นอีกประเภทหนึ่งนะคะแต่ถ้าปกติแล้วเราท้อแท้สิ้นหวังเนี่ยมันเป็นไปได้เกิดขึ้นได้แต่อย่านาน
ค่ะ แต่อย่านานพี่เต้ย้ำแต่อย่านานออกมาสูดอากาศ
ใช่
มาเขาใหญ่
ได้เลยออกมาสู่อากาศดีๆเราจะพบว่าโอ๊ยท้องฟ้าโลกสดใสมาก
<chuckles> มันก็อาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนแนวคิดของเราบ้างใช่ไหมคะพี่เต้เพราะว่าในยุคสมัยนี้คนเราก็ได้รับผลกระทบกันทุกคน
ถูก ใช่ใช่ ค่ะ แน่นอนเครียด
แต่เราจะผ่านตรงจุดนี้ไปได้ยังไงอยากให้พี่เต้ช่วยแนะนำ
พี่ว่า อดทนอดทนอดทน
3คำนี้เลย
ผ่านเพียงแต่ว่าสะบักสะบอมแค่ไหนนั่นเอง
ค่ะ
แต่ เราอาจจะไม่ได้ล้มนะเราแค่ลื่นแต่ลื่นแล้วคุณต้องลุก
อืม ค่ะ
คุณจะล้มนอนแผ่อยู่อย่างนี้ตลอดเวลาก็ต้องกั้นใจตายกันแล้วล่ะตอนนั้นนะ
ค่ะ
แต่สุดท้ายเราก็พบว่ามันผ่านได้ไง
อืม
ใช่ป่ะเราผ่านมาได้
ใช่ค่ะ อย่างที่พี่เต้บอกตั้งสติก่อนสตาร์ทเป็นอันดับแรกสุดท้ายค่ะอยากให้พี่เต้ฝากถึงคุณผู้ชมค่ะที่จะมาท่องเที่ยวเขาใหญ่ค่ะ
ใช่ ก็ขอให้ มากันตลอดทั้งปีนะคะจริงๆเขาใหญ่นี่สวยตลอดปี แล้วก็ ธรรมชาติก็ดีมากอาหารก็อร่อยมีให้เลือกหลากหลายนะคะคนก็น่ารักเนาะแล้วก็
ค่ะ
มาแล้วก็อยากให้ดูแลเขาใหญ่ด้วยนะคะไม่ส่งเสียงดัง ไม่เอาอาหารให้สัตว์ป่าอะไรอย่างเงี้ยคือปฏิบัติตามกฎของอุทยาน
ค่ะ
แล้วก็เขาใหญ่จะได้อยู่กับเราไปนานๆ